เกิดอะไรขึ้นกับแม่น้ำโขงในบ้านเรากับผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่เกาะติดเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิดคุณทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยนะครับและอยู่กับป้าจอยด้วยครับ
ใช่ค่ะวันไหนคะระดับน้ำเปลี่ยนแปลงฉับพลันแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องผิดปกติแน่นอนแต่มันเกิดจากอะไรล่ะคะนักวิชาการก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการสร้างเขื่อนของเมือง
อืม
อืม
จีนรวมถึงการสร้างเขื่อนของเมืองประเทศลาวด้วย
ครับ ตกลงเกิดจากอะไรกันแน่ทันพิสิทธิ์
ครับ ทั้งสองสาเหตุเลยครับก็คือที่ประเทศจีนเนี่ยตั้งแต่นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยเขาสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงสายหลักไปถึง ยี่สิบ ยี่สิบ เขื่อนแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการสร้างเขื่อนเนี่ยมันก็จะไปควบคุมการไหลของน้ำตามธรรมชาติ
อืม
มันจึงทำให้เกิดระดับน้ำขึ้นน้ำลงแปรปรวน และในขณะเดียวกันนอกจากประเทศจีนเนี่ยประเทศลาวก็มีโครงการสร้างเขื่อนที่เป็นปัญหาอยู่ในเวลานี้ก็คือเขื่อนไซยบุรีนะครับแล้วก็ที่กำลังจะที่กำลังจะดำเนินการก่อสร้างเป็นเขื่อนที่สองก็คือเขื่อนดอนสะหงซึ่งก็ทำให้นักอนุรักษ์ธรรมชาติชาวบ้านภาคประชาสังคมรู้สึกเป็นห่วงว่าสถานการณ์จะเลวร้ายยิ่งขึ้นทีนี้พูดถึงน้ำขึ้นน้ำลงผิดปกติที่มันเกิดขึ้น
ครับ
อยากเห็นอย่างชัดเจนตามจังหวัดของประเทศไทยที่อยู่ตามริมน้ำโขงไม่ว่าจะเป็นเชียงรายหนองคายรวมถึงอุบลราชธานีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะจะอย่างที่คุณโมไนเล่าไปแล้วว่าน้ำขึ้นลงผิดปกติ
ชัดเจน ค่ะ
ช่วงเวลานี้ครับเดือนมีนาคมถึงเมษายนเนี่ยเป็นช่วงฤดูแล้ง
อืม
ในชาวบ้านที่อายุมากๆก็จะเล่าให้ฟังว่า แล้งเนี่ยก็คือจะแล้งไปเลย
คือป้าจอยเคยเด็กๆคุณพ่อทำงานอยู่ที่นครพนม
ครับ
ยังมีโอกาสวิ่งเล่นในหาดทรายในกลางแม่น้ำโขงนะคะแต่
ครับ
อ๋อ
ปัจจุบันไม่ใช่ค่ะนะทางเหนือทางตอนเหนือเขานึกจะปล่อยน้ำน้ำก็ขึ้นหาดทรายหายไปเลย
ครับ
แล้วการมีหาดทรายเนี่ยเขาเพาะปลูกเขาปลูกผัก
ครับ
ปลูกมะเขือเทศปลูกผักกาดปลูกอะไรต่างๆนานาปล่อยน้ำมาไปหมดเลยค่ะ
เออแล้วที่คุณทันพิสิทธิ์ไปดูมาเนี่ยคือที่ว่าขึ้นเนี่ยมันขึ้นขนาดไหนและที่ว่าลงเนี่ยมันลงขนาดไหนฮะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะครับว่าน้ำจะขึ้นในช่วงตอนกลางคืนจะขึ้นก็มันมันไม่ได้ขึ้นมากนะครับคือในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยมันอยู่มันอยู่จะจะจะเกือบจะ
ครับ
ท้ายน้ำแล้วใช
ถึงท้ายน้ำแล้วเพราะฉะนั้นเวลาจะขึ้นก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ไม่ชัดมากแต่ก็ขึ้นจนสังเกตได้ชาวบ้าน
่
อืม
ยืนยันว่าในช่วงกลางคืน ก็ขึ้นขึ้นแบบมีมี
อ่ะ
คราบน้ำเห็นชัดเจนแต่ที่ที่ ชัดเจนมากกว่านั้นก็คือขึ้นจนท่วมแปลงนาของชาวบ้านริมฝั่งโขงเนี่ยก็จะที่
เนี่ยมันผิดปกติ
ที่เชียงรายหนองคายที่เป็นข่าวอยู่ในเวลานี้จะชัดเจนมากผลกระทบที่เกิดขึ้นจากระดับน้ำขึ้นน้ำลงผิดปกติจะกระทบกับวิถีชีวิตด้วยการประมงด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมไปดูมาอย่างที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
ค่ะ
ปลาหายไปเยอะนะครับถ้าเป็นปลาที่เคยจับได้ครับทุกชนิดเลยฮะก็คือจะจับได้น้อยลงยกตัวอย่างเช่นคุณลุงคนหนึ่งที่ที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เพื่อที่จะทำรายงานเนี่ย
ปลาอะไรฮะ อืม
ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่า ในวัยเด็กของเขาถ้าจะจับปลาในแม่น้ำโขงไม่ว่าจะลงแหไว้ตรงจุดใดเนี่ยก็จะได้ปลากลับมาแล้วแต่ในวันนี้ทำแบบ
ครับ
ปลาหายไป
นั้นไม่ได้แล้วครับ
ปลาหายไป
เออพวกเขาคิดว่าเกิดจากอะไรกันฮะ
พวกเขาถามว่ารู้ไหมว่าเป็นเพราะเขื่อนเนี่ยเขาก็ อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวนะเพราะว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยจะบอกว่าเขา
ใช่ เขารู้ว่าเขามันผิดปกติอะแต่เขายังไม่รู้ว่า
อืม
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
เกิดจากอะไรแต่นักวิชาการแม่ลุ่มน้ำน้ำโขงเนี่ยเขาจับตาดูประเด็นนี้ตั้งแต่การก่อสร้างเขื่อนแล้ว
โอ้โห
ครับ
ครับ
เขาถึงหนึ่งขึ้นลงผิดปกติ
อืม
สองปลาหายไปจำได้ไหมล่ะช่วงสิ้นปีจะเป็นช่วงฤดูกาล
อืม
ครับ
จับปลาบึก
อืม
ปลาบึกก็ปริมาณลดน้อยลงนะคะ
ครับ
ครับ
เออ
แถมตัวเล็กลงอีกต่างหาก
แสดงว่าตัวใหญ่หายไปแล้วก็ปลาบางชนิดถึงขั้นสูญพันธุ์ไปเลยเหรอฮะ
ค่ะ
ที่จะคาดถึงขั้นสูญพันธุ์เนี่ยโดยโดยมาจากผลกระทบจากเขื่อนเนี่ยนักนักอนุรักษ์ธรรมชาติยกตัวอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนถ้ามีการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงที่ดอนสะหงก็คือที่ลาวใต้เนี่ยครับ
ค่ะ
อาจจะทำให้พันธุ์ปลาที่หายากในแล้วในเวลานี้ก็คือปลาโลมาอิรวดี
ครับ
ที่เป็นปลาโลมาน้ำจืดฝูงสุดท้ายตอนนี้ชาวบ้านนับอยู่ก็เหลืออยู่ประมาณ แปดเก้า ตัวครับแล้วกว่าจะมีลูกกันได้เนี่ยใช้เวลาถึงสองปี
ค่ะ
แล้วมีอยู่เหลืออยู่
อืม
แปดเก้า ตัวจุดที่พบปลาโลมาอิรวดีห่างจากจุดที่คาดว่าจะมีการก่อสร้างเขื่อนดอนสะหงไม่ถึงสองกิโลเมตร
ครับ
แล้วปลาชนิดนี้เนี่ยจะไวต่อเสียง
ถูก
ไวต่อความรู้สึก
หูดีมากนะโลมาเนี่ย
เพราะฉะนั้นตกใจแล้วหายไปหรือเกิดอะไรขึ้นไม่ผสมพันธุ์ขึ้นมาสูญพันธุ์แน่นอนครับ
อืม ครับตอนขึ้นเนี่ยก็ถึงขั้นท่วมพื้นที่ที่เขามีการปลูกพืชไร่พืชสวนกันหมดเลยเนี่ยนะครับแล้วตอนมันลงละมันลงขนาดไหน
ค่ะ
ถึงขั้นแห้งจนเห็นพื้นทรายใต้ก้นแม่น้ำโขงเลยไหม
มันลง ก็ก็แห้งจนผมแห้งจนผมสามารถเดินเข้าไปเดินเข้าไปเปิดหน้าตรงเ
เดินได้อ่ะอ่าเดินได้
โอ้โห
กาะกลางตรงกลางได้ครับ
คือ
ฮะ
คือแม่น้ำโขงเปลี่ยนไปจริงๆโมนายแม่น้ำโขง
เออ
มันมันไม่ใช่แบบนี้เอาจริงๆนะเอาจริงๆ
ครับ
เราขนาดเราเป็นนักท่องเที่ยวเราไปยืนสังเกตปั๊บเรายังรู้เลยสีก็เปลี่ยนปกติปกติน้ำโขงเนี่ยเป็นแม่น้ำสายที่ไหลแบบ
อืม
ค่อนข้างแรง
ครับ
เดี๋ยวมันก็ขุ่นเดี๋ยวมันก็เป็นสีแดงมันมาจากไหนอะ
อ่า ก็คือการปล่อยน้ำเนี่ยครับ
เออ
ฮะ
พอคืออันเนี้ยคือต้องนึกภาพเส้นแม่น้ำโขงที่มันทอดมาจากจีนผ่าน ลาวไทย
ค่ะ
กัมพูชามาสุดที่เวียดนามเนี่ยครับก็คือถ้าไม่มีการสร้างเขื่อนกั้นเนี่ยกระแสน้ำมันจะแรงคือเวลาปล่อยมาเนี่ยมันจะแรงมากแล้วตะกอนมันจะสังเกตเขื่อนนะฮะน้ำมันจะตีวนอยู่อย่างเงี้ยตอนที่จะน้ำจะปล่อยออก
อ่า อ่า
ครับ
มาจากประตูเขื่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นสาเหตุ
อ๋อดินมันมันดันดินออกมา
ใช่ฮะมันทำให้ฝุ่นตะกอนหลุดมาด้วยแล้วตะกอนเนี้ยถ้ามันพัดไปเรื่อยๆมันก็จะส่งผลกระทบให้แม่น้ำตื้นลง
ค่ะ ตื้น แล้วมันจะมีประเด็นตามมานะคะอนาคตดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำคือมันจะไปไหลออกทาง
อ๋อ
อ่าอ่าครับ
เวียดนาม
ครับ
เวียดนามเขาจะไม่มีที่ดิน เพราะดินมันจะไม่ไหลไปหาเขา
อืม ครับดินก็จะหายไปด้วย
นึกออก
อ่า
ใช
แสดงว่าถ้าเกิ่ดช่วงไหนเนี่ยจีนเขามีการกั้นเขื่อนเอาไว้ตะกอนมันจะไปสะสมแล้วพอเขาปล่อยออกมาเมื่อไหร่น้ำพร้อมกับตะกอนก็จะมาด้วย
ครับ อ่ามันก็จะไหลมาด้วย
ใช่ค่ะ
สีน้ำก็จะเข้มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้มีปัจจัยอะไรบ้างที่จะเป็นตัวกำหนดว่าจีนเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำช่วงไหนหรือว่ากั้นน้ำเอาไว้ช่วงไหน
น่าจะเป็นคือเขื่อนแต่ละเขื่อนถูกสร้างขึ้นเพื่อที่จะผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
กระแสไฟฟ้ามันจะเกิดได้มันก็ต้องมีพลังน้ำออกมาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าน้ำมันขึ้นลงผิดปกติแบบนี้ก็แปลว่า
อ่า
อืม
ถ้าเขาบอกว่าขึ้นตอนกลางคืนเนี่ยไม่แน่จีนอาจจะปล่อยน้ำตอนคืน ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือถ้าถ้าไม่ถ้าเขารู้สึกเพียงพอแล้วคือคือวิธีบริหารจัดการน้ำในเขื่อนเนี่ยถ้ามันมีเยอะเกินไป
ก็ต้องปล่อย
ก็ต้องปล่อยออกมาที่นี่แม่น้ำธรรมชาติของแม่น้ำโขงเนี่ยมันมีน้ำจำนวนมาก
ครับ
จากเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยไหลเป็นประจำอยู่แล้วถ้าไม่มีอะไรไปปิดเขาเนี่ยเขาก็ไหลไปตามปกติก็ลงไปตามปกติน้ำแล้งก็มีน้ำน้อยหน่อย
ค่ะ
น้ำหลากก็มีมากหน่อยแต่พอมีเขื่อนกั้นปุ๊บเนี่ย มัน ทุกอย่างมันรวนหมดเลยฮะระบบนิเวศต่าง
อืม จริง
เราไม่สามารถคาดเดาได้ล่วงหน้าก่อนเลยนะ
ๆไม่ไม่สามารถคาดเดาได้ล่วงหน้าอย่างชาวบ้านที่
จีนเขาไม่ค่อยบอกข้อมูลนะเอาจริงๆนะ
เขาก็จะปิด
เออ
เออ
รวมถึงลาวด้วยก็ได้นะฮะคือลาวเนี่ยพอมันมีอย่างเขื่อนไซยบุรีที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
อาจน้ำขึ้นน้ำลงอาจจะบอกว่าอาจจะยังไม่ใช่ผลกระทบจากเขื่อนของลาวแต่เขื่อนของลาวเนี่ยจะส่งผลกระทบในด้านของปลา
ครับ เออ
ชาวบ้านของฝั่งไทยเนี่ยก็จะเปรียบเทียบกันให้เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนคือเปรียบเทียบกรณีที่เกิดขึ้นกับเขื่อนปากมูล
ครับ
อื
ที่ชาวบ้านหาปลาได้ลดลง
ม ค่ะ
แม้ว่าเขื่อนจะสร้างบันไดปลาโจนะครับที่จะให้ปลาว่ายจากใต้เขื่อนเนี่ยข้ามไปยังเหนือเขื่อนแต่ก็ไม่สามารถที่จะแต่ปลาก็เหนื่อยเกินไปที่จะ
ครับ
วิถีชีวิตเพี้ยนหมดเลย
ที่จะข้ามไปได้เพราะฉะนั้นพันปลาก็หาได้น้อยลง
ครับ แล้วแบบนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เขาต้องปรับตัวยังไงบ้างและเขาขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรมาบ้าง
ถ้าเอาที่ฝั่งไทยนะฮะที่ฝั่งไทยที่ที่อยู่ริมอยู่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลเนี่ย
ค่ะ
ก็เขาคือคนชาวบ้านนะครับผมไปสัมภาษณ์เขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกร้องว่าจะอะไรบอกรู้แค่มันผิดปกติเพราะฉะนั้นถ้ามันจับไม่ได้ก็คงจะต้องเปลี่ยนอาชีพอื่น
อืม
อย่างเช่นออกไปรับจ้าง
โอ้โห
นี่ไง
ก่อสร้างไปปลูกทำเกษตรแต่ตอนนี้หน้าแล้งก็ไม่มีคือมันอาจจะต้องทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป
เขาเคยหาอยู่หากินแม่น้ำคือชีวิตของเขา
ครับ อืม ครับ
วันนี้
อืม
ระบบนิเวศเสียหายไปนี่เรายังไม่ได้ พูดถึงเรื่องเรื่องเอ่ออาหารการกินตามธรรมชาตินะคะ
อ่า
ครับ
หลายอย่างจะอยู่ในแม่น้ำโขงเท่านั้นอย่างเช่นถ้าป้าจอยนึกออกปลาบึกละอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
สาหร่ายที่เรียกว่าไก่
อืม
อ่า
สาหร่ายที่เรียกว่าไก่จะเป็น indicator สำหรับการชี้วัดระบบนิเวศในแม่น้ำเนี่ยนะ
แล้วก็เป็นอาหารให้ปลาปลาบึกด้วย
อืม
เหมือนแพลงก์ตอนในทะเลน่ะเขาจะ
อ่า ช่วยกิน
ครับ
เออเป็นอาหารพิเศษ
ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีไก่เนี่ยปลาก็จะ กินพอพอพอไม่มีอาหาร
วันไหนวันไหนเคยเห็นไก่ไหมฮะจะเป็นเม็ดกลมๆ
อ๋อ ครับ
เป็นสาหร่ายที่ตัวกลมๆเล็กๆๆเหมือน
อย่างอย่างภาพนี้ครับอันนี้คือเขื่อนนี่คือเขื่อนปากมูลนะฮะจะเห็นได้ว่า
นี่แสดงเป็นพืชเศรษฐกิจเลยเนาะ ฮะ
เออ
อ่ามันกั้นพอมันกั้นปุ๊บเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งน้ำมันจะแห้งเลยนะฮะแต่อีกฝั่งหนึ่งน้ำมันจะขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ โถทาง
อืม
อ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะฮะแต่ข้างๆเนี่ยข้างๆฝั่งเนี่ยจะเป็นบันไดปลาโจร
อืม
ครับ
ซึ่งมันก็เหนื่อยเกินไปที่ปลามันจะว่ายขึ้นมาอย่างที่บอกมันก็ทำให้ปลาพันปลาหายพอพันปลาหายปุ๊บชาวประมงไม่มีไม่มีปลาจับก็อาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพ
ครับแสดงว่าปัญหาเรื่องของแม่น้ำโขงนี่เป็นปัญหาใหญ่ที่ไม่ได้อยู่เพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้นแล้วนะฮะแต่ต้องเป็นการขอความร่วมมือในระดับนานาประเทศ
อ่า ครับครับ
โดยเฉพาะทางผ่านของแม่น้ำโขงไม่ว่าจะเป็นสปปลาวแล้วก็ประเทศจีนนะครับ
อืม
ใช่
ต้องรอดูว่าการแก้ไขปัญหาในระยะยาวจะเป็นยังไง เพราะเชื่อว่ายิ่งนานวันเข้าเนี่ยผลกระทบต่อชาวบ้านในพื้นที่จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
จริงค่ะจริงค่ะวันนี้ขอบคุณท่านพิสิทธิ์นะคะที่มาเล่าสู่กัน
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ฟัง
ครับขอบคุณครับ
มากครับท่านวิสิทธิ์ครับเดี๋ยวไปติดตาม
ค่ะวันนี้มีอะไร